มาครับวันนี้ผมจะพาเดินดูทะเลบางแสนวันเสาร์นะครับ วันนี้ น้ำยังไม่ลงนะครับ วันนี้เพราะว่าผมมาเที่ยงนะครับ แดดร้อนมากเลย แดดนี่แบบว่าคูณสองนะ เนี่ย ผมว่ายังไม่มีฝนเลยนะครับ ฝนยังไม่มาแบบเยอะเลย นะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็ร้อนร้อนมากเลยแดดร้อนทุกวันนะครับเดี๋ยว แบบว่าแดดร้อนๆจัดๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทะเลดูทะเลใกล้ๆเลยนะครับ วันนี้ โอเคครับ โอ้คนมาเยอะนะครับ คนนี่รถจอดเยอะอยู่นะครับ ผมเห็น แล้วก็ เป็นเต้น ด้านในก็เต็มเอ้ยเกือบเต็ม คนเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู แถวบางแสน เนี่ย ผมลงทุนแบบร้อนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ เที่ยงพอดี มา นี่ วันนี้นี่ใกล้ๆเลย ปกติผมมาถ่ายแต่ตอนเย็นใช่ไหม ผมจะเดินลงไปไกลมาก นี่ แบบใกล้ๆเลย ใกล้ๆแบบว่า เต็นท์เลย ผมพาเดินดูแบบชัดๆใกล้ๆ โอ้ด้านนู้นคนเยอะมากนะครับ กับ banana boat เนี่ย วันนี้ทะเลตอนเที่ยงนี่แหละ เนี่ย ทะเลตอนเที่ยงเนี่ย เห็นไหม ด้านนู้นคนก็เยอะ ด้านนู้นคนก็เยอะไกลๆนู่น ผมว่าดีอยู่ ผมมาทั้งหมด จะ6 เดือนจะ6 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวต่ออีกเดือนหนึ่งเป็น6 เดือนพอดีครึ่งปีนะ มาอยู่บางแสนนี่5 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวต่ออีกเดือนหนึ่ง ก็จะเป็น6 เดือน โอ้ มาอยู่ครึ่งปีนะครับ บางแสน เพราะว่าบรรยากาศมันดีนะครับ หลายที่นะ ผมก็เลย อยู่ต่อนาน วันนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูแบบ ผิวขน <coughs> เนี่ย น้ำทะเลแบบตอนเที่ยงมันใสมากเลย เนี่ย เอาดูดีๆมันใสเลยนะครับ ก็ถือว่าใสอยู่ เพราะว่า ปกติตรงคนเล่นน้ำนี่มันจะ ไม่ค่อยใส นะครับถ้าจะเป็นไปอีกถัดไปอีกนิดนึง ตรงที่ไม่มีคนเล่นน้ำเนี่ยมันจะใสกิ๊กเลย สำหรับน้ำทะเลนะ ตรงไหนคนเล่นเยอะๆมันจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมว่ามันใสอยู่ นี่ ถ้าเล่นน้ำตอนนี้ก็ผมว่า ดีอยู่นะครับ เออ ยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะครับ เนี่ยผมว่าคนมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าใสๆเลยนะครับ นี่ เออตอนเที่ยงนี่แดดมันร้อนมากนะครับ มันเหมาะกับเล่นน้ำ ถ้าเล่นก็วันเดียวเท่านั้นแหละครับ น่าจะดำปึ๊ด <laughs> เพราะว่าแดดมันร้อนนะฮะ นี่ บรรยากาศผมมาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ด้านนู้นก็โอเคครับ อันนี้คนก็มา เล่นนะ อันนี้ก็ห่วงยางก็เช่าได้นะครับ โอเคครับ ผมมาถ่ายให้ดูแล้วนะ บางแสนตอนวัน เสาร์ แล้วก็ตอนเที่ยง เวลาเที่ยง โอเคครับ